มดมดเออเมื่อกี้บอกทำเสียงมดได้
ไม่มีอะมดไม่มีเสียงมดไม่มีมั่วแล้ว
มดเป่าแต่
มดเป่าแต่ไปกันใหญ่เลย
เออทีนี้ตกใจไหม ว้า
สวัสดีคร
สวัสดีครัับนี่คือรายการแสบเล็กแสบใหญ่โคตรเซียน
แสบเล็กแสบใหญ่โคตรเซียน
気分のいい司会チャットロンさん。もう一人の気分のいい司会チムさん。
วันนี้นะครับโคตรเซียนของเราจะเป็นใครนั้นเรา
ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชาญวินวาชื่อเล่นชื่อ Abbas น้ำหนัก <laughs> อายุห้าขวบน้ำหนักยี่สิบส่วนสูงร้อยเก้า
มีความสามารถพิเศษทำอะไรได้บ้างคะ
ตีแบดว่ายน้ำ
อะไรอีก
อะไรอีกเอ่ย
แค่นี้ครับ
ร้องเพลงได้ไหม
ใช่
อ่ะไหนลอง
มากมายมากมายได้ไหม
มากมาย
ร้องเพลงอ่ะ
เอออ่ะร้องมาเลย
มองก็ร้อง
ร้องเลยอ่ะ
ร้องเลยร้องเลย
แล้วสดก็ได้อ่ะเพลงได้
เอาเลยอ่ะ
ไอ้จินจินมายืนอยู่ตรงนี้มาน้องมันจะได้มองกล้อง
เอาน้ำหนึ่งเลยเด็
จินข้างนู้นดีกว่าจินข้างนู้นข้างนู้น
สามสองหนึ่งร้องเลยครับ
เอาจริงๆเลยนะ
อ่ะจริงๆเลยอ่ะ
บรรเลงในใจฉันเป็นแบบนี้ฉันว่าเธอคงมีโอกาสใจให้เธอ แต่ว่าเป็นมันเป็นในฉันรักและเธอละไปจังจังเลย เอาอีกอ่ะเอาอีกอ่ะ
อ่ะโยกมีสองเพลงไง
ล้อเล่น ล้อเล่น
พบกับน้องอับบัสครับ
อับบาส
สวัสดีครับเจอเลยครับเจอเลยครับ
มาเลยมาเลย เออ
สวัสดีทักทายกันหน่อยสวัสดีครัับอัสสลามุอะลัยกุม
สวัสดีคร บ ใช่หรือเปล่าเขาอิสลามหรือเปล่า
เออ เออ
อิสลามใช่ไหม
เขาเป็นคนมุสลิมเป็นคนมุสลิมใช่ไหมครับ
ใช่อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมโอเค
อ่ะเราไม่ตอบเหรอ
อ่ะต้องพูด
เราไม่ตอบเหรอ
พี่ติ้ว
ครับ มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าเนี่ยมีอะไรเปล่าในใจอะอยากจะถามอะไรเหรอ
ใส่ไอ้นี่ทำไมอะ
ตุ้มหูอะเหรอเอาก็เป็นผู้ชายไงถ้าผู้หญิงจะไม่ใส่คนที่เป็นกระเทยก็จะไม่ใส่ตุ้มหู
นี่จะบอกให้ว่าเขาเดินแบบเป็นนะจะบอกให้
เอางั้นโชว์เดินแบบเลยครับดึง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 
อะไรวะเดินแบบบ้าอะไรอยู่แต่แค่เนี้ย อ๋อเดินแบบอย่างนี้ไงสไตล์เขาอะไรนะ
พิเศษ
เอาธรรมดาดีกว่าธรรมดาเอาพิเศษไม่เอา
เชอะ
ดึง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 
จะทำเสียงสัตว์เสียงสัตว์แบบทำแล้วทำเสียง
ทำท่าด้วย
ท่าด้วยแล้วก็เสียงด้วย
เริ่มจาก
ลิงก่อนลิงก่อนเลยอ่าลิง
ทำเสียงครับทำเสียงลิงมาลิงร้อง
ไม่กล้าลิงกล้าแต่งูกับช้าง
งูมา
อ่างูเฮ้ยงูมีเสียงด้วยเหรออ่าหนึ่งสองสามงู
แล้วทำท่าป่ะ
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว งูท่าท่างูท่างู
เสียงดังๆเสียงเบาไป
เดี๋ยวเข้าท่าอันนี้แหละ ทั้งวันเข้าท่าอันนี้
ต่อไปเป็น
ช้าง
ช้าง
ช้างอ่า ต่อไปเสียงลิง
ลิง
เดี๋ยวดูนะดูจิ้มจิ้มเสียงลิง มดมดเออเมื่อกี้บอกทำเสียงมดได้
มดไม่มีเสียงมดไม่มีมั่วแล้ว
มดเป่าแต่
มดเป่าแต่ไปกันใหญ่เลย
みんな子供たちができるのか見といてね。可愛くてかっこいい彼らの姿を見て驚き。チャットロンさん、もう一人の気分のいい司会チムさん。
อ่ะคราวนี้ว่า Abbas ต้องโชว์เพลงแล้ววันนี้
อ่าวันนี้โชว์เพลงอะไรบ้างครับ
คน
เพลงแรก
คนบ้านเดียวกัน
เพลงที่สอง
รักสนุก
เพลงที่สาม
Beautiful Girl
อ่าแล้วจะโชว์เพลงอะไรก่อน
มีมีสี่เพลง
เพลงอะไรอีกเพลงอะไร
ครับ
จะเอายังไง
อ่าแล้ววันนี้จะโชว์เพลงอะไรก่อนครับ
เอาเพลงเพลงอะไรนะเพลงเพลงที่สี่เพลงอะไรนะ
จะเอายังไง
เอาไงก็ได้ อยู่บอกจะเอายังไงดูดิ
ชื่อเขาประกาศถ้าจะเอาไงอ่ะประกาศเพลงที่สี่โชว์เพลงอะไรครับ
เอายังไง
เราจะเอายังไงอ่ะ
เอาว่าคนบ้านเดียวกันก่อนเลยอันดับแรก
คนบ้านเดียวกันก็มองตากัน
ก็มองก็มองตากันเดี๋ยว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 คนบ้านเดียวกันก็มองตากัน
เสร็จตั้งแต่โอ้นออะไรแล้ว
อ๋อโอ้นอเหรอ
พูดไม่ชัดไงพูดไม่ชัดไง
อ๋อ ต้นใหม่เลย
คนบ้านเดียวกัน
บ้านอยู่ที่ไหน
ก็มองตากันก็เข้าใจอยู่
เข้าใจว่าอะไร
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน
เขาเหนื่อยมาจากอะไร
แค่ไหนก็ทนความสู้
ก็อดทน
ยังมียังมีความอดทน
ยังมีความปลอบโยน
ยังมีความอดใจ
มีความปลอบใจ
มีความสบายดีก็ให้กันแต่เออคนว่าเอาให้โชคให้น้ำให้มั่งให้มี
ให้โชคให้น้ำ
ช่วยน้ำอะไร
อะไร อะไร
ให้อะไร
ให้อยู่อะไร
ให้อยู่อะไร
ให้อยู่ดี
อยู่ดีมีแหง
อยู่แดง
ฮะ เฮ้ยทำผีได้เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงหลอกผีไงนี่ไงมุกหลอกผีอ่ะเออ
เปิดเลย
แล้วก็แว่
แว่แว่แว่มาแว่มา
เออ
ดูที่ตกใจไหม แว่ ตกใจเลยอ่ะ
พี่ตอน
ตกใจเลยอ่ะ
เขินเว้ย
ตอนเก่ง
อายเว้ยอาย
ก็แว่หลอกไงอ่ะ
เออ
แว่ก็ตกนี้ถึงจะตกใจไง
เดี๋ยวใส่นี่ก่อนใส่นี่ก่อนใส่
ใส่ลูก
เออใส่เอาเอาเสื้อนี้เอาเดี๋ยวยัดในนี้ก่อนยัดในสายนี้ก่อนเออยัดสายนี้ก่อน ยัดสายนี้ก่อนโอเค
โอ้โห
ยัด ยัดใส่เข้าไปดิ
เอาเลยรักสนุกหนึ่งสองสาม ฮะเพลงรักสนุกอ่ะ
อืมแป๊บนึง
เอางั้น Beautiful Girl
เอา Beautiful Girl
เชื่อว่าจะสนุก
โอเคพอไหม
Go way to beautiful girl It's fine and I never you have me to is to is say it over the mountain beautiful girl.